สวัสดียามเย็นครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องสวนบ้านรักนะครับ รดน้ำต้นไม้ยามเย็นๆกันครับ อันนี้เป็น มะพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้ตั้งแต่ โน้นแหละครับต้นเดือนเมษา ตอนนี้ก็ น่าจะรากเดินแล้วครับ ดูสดใสแล้วแล้วก็มะพร้าวมันเริ่มเงยตั้งต้นตรงแล้ว ครับผมการปลูกมะพร้าวในฤดูแล้งผมนะครับ มะพร้าวในช่วงต้นอ่อนแบบเนี้ยต้นเล็กๆแบบนี้เขาจะเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากพอสมควรนะครับ ฉะนั้นการให้น้ำโดยมินิสปริงเกอร์น่ะไม่พอนะครับ เพราะว่าช่วงแดดร้อนจัดๆมินิสปริงเกอร์เขาฉีดน้ำเป็นฝอยละออง น้ำยังไม่ทันซึมลงใต้ดินนะครับ ก็จะโดนแดด แดดเผาแห้งไป ก็ซึมไม่ลงผมใช้ตัวนี้ครับ ผมใช้หัวน้ำหยด หัวน้ำหยดรุ่นนี้ เป็นหัวน้ำหยดรุ่น แปดทิศทางนะครับ วางคู่สองหัวขนาบต้นมะพร้าวไว้ ตัวนี้มันจะไหลลงตรงที่โคนต้นที่เราปลูกพอดีทำให้ดินมันซึมน้ำมันซึมลงไปลึกนะครับ ส่วนมินิสปริงเกอร์ตัวนี้ ผมก็จะเอาสเปรย์น้ำ cover ไว้ให้พื้นที่รอบๆโคนมะพร้าวเนี่ย มันมีความชื้นมันชุ่มนะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเย็นถึงจะโดนแดดเผาก็ยัง ยังไม่ร้อนเท่าพื้นที่รอบนอกก็จะเย็นมีหญ้ามีอะไรขึ้นเขียว ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่ทราบหรือว่ายังสงสัยวิธีการติดตั้งไอ หัวน้ำหยดแปดทิศทางแบบนี้นะครับ เขาจะทำเป็น หัวเสียบมาให้เลยนะครับ เรา อันนี้เป็นเศษท่อ พี อี นะผมจะสาธิตให้ดูเราสามารถใช้ตัวเจาะท่อ พี อี แบบนี้ เจาะแบบนี้นะครับเจาะลงไปเลย เสร็จปุ๊บอันนี้มันเป็นท่อเก่านะครับผุแล้วเราเอาหัวนี้เสียบลงไปได้เลย แค่นี้ครับ ไม่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับเพราะว่าท่อ พี อี เขาเป็นยางเขามีความยืดหยุ่นเขาก็จะรัด รัดแน่นเราก็ปรับหมุนหมุนตรงนี้ปรับน้ำเบาน้ำค่อยได้ อันนี้ จะเป็นการต่ออีกแบบนึงนะครับเป็นการต่อเข้ากับท่อไมโคร พี อี เราก็เสียบเข้ารูไปเลยครับแบบนี้ เสร็จแล้ว แล้วท่อไมโคร พี อี ตัวนี้ จะเอาไปเสียบเข้าสาย สาย พี อี หลัก ที่เดินน้ำหลักของเราเราก็จะใช้ ข้อต่อตรงแบบนี้แหละครับ แบบเนี้ย เราก็ตัดปุ๊บแล้วก็เสียบข้อต่อตรงเข้าไปมันมีสองด้าน เนี่ยข้อต่อตรงนี้มีสองด้านเสียบเข้าไปด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบเข้าท่อไมโครท่อ พี อี ได้เลย เสร็จแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หรือว่าเราจะต่อเป็นระบบพ่วง ถ้าเราจะต่อเป็นระบบพ่วง เราก็ใช้ อันเนี้ยผมไม่ได้ต่อสาธิตให้ดูนะครับ ใช้ข้อต่อสามทางแบบเนี้ย ต่อเป็นวงกลมอ่ะวงกลมรอบต้นไม้ใหญ่ถ้าเราจะเอารอบต้นไม้ใหญ่อันนี้ก็เสียบเข้าตรงนี้ ท่อไมโคร พี อี ก็ต่อไปปุ๊บ แล้วก็เสียบอีกตัวหนึ่งเข้า เป็นวงกลมได้เลยครับแบบนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกใครจะชอบใช้แบบไหนใช้ได้งานได้หลากหลายวิธีครับ หัวน้ำหยดตัวนี้ผมใช้ในการปลูกมะพร้าวนะครับ สรุปผลว่าใช้งานได้ดีมากเลยครับ เราสามารถหมุนปรับน้ำแรงน้ำค่อยได้ น้ำมันซึมลงใต้ดินได้ดีมากต้นมะพร้าวรากเดินเร็วครับ ตั้งตั้งตัวได้เร็ว เหมาะสำหรับการปลูกไม้ยืนต้น หรือว่าปลูกพืชในฤดูแล้งเพราะว่าน้ำมันจะซึมลงหารากได้เร็ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะสั่งซื้อไว้ใช้ก็กดสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับ ผมใส่ไว้ในตะกร้าให้แล้ว ผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆพอได้ค่าขนมเจ้าตัวเล็ก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ